กรี๊ดบ้านแตกนะคะ อุ๊ยดีต่อใจค่ะ งานนี้ค่ะ YG นะคะ ออกมาคอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าเพลงใหม่นะคะที่สาวๆ Blackpink ค่ะ ได้เซเลน่าโกเมสนะคะมา featuring ด้วยนั้นจะมี MV อย่างแน่นอนค่ะ โดยนะคะมีการแจ้งออกมานะคะผ่านทางตัวแทนค่ะ บอกว่าตอนนี้นะคะมีการถ่ายทำ MV ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่า MV นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห หลังจากที่ลุ้นตัวโก่งมานานนะคะ ว่าจะมีเพลงใหม่หรือเปล่า จะมี MV ในเพลงใหม่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ออกมายืนยันแน่ชัดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ค่ะทางค่ายนะคะยังไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าให้อดใจรออีกนิดเดียวค่ะ ก็จะได้ฟังเพลงใหม่แล้วนะคะ โดยแนวเพลงเนี่ยออกเป็นแนวแบบสดชื่นนะคะ ออกเป็นทางแนวแบบว่าซัมเมอร์นิดๆนะ คือให้มันเหมาะกับอากาศร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าทางตัวแทน YG นะคะก็บอกว่า Blackpink นะได้โชว์ความ swag นะคะในภาพลักษณ์ที่เหมือนกับนักรบหญิงเนี่ยไปก่อนหน้านี้แล้วผ่านทางฮิปฮอปนะคะ แต่เพลงใหม่ของพวกเธอค่ะจะได้แสดงในด้านที่สดชื่นแล้วก็น่ารัก เป็นเสน่ห์ของพวกเธออีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ MV มีแน่แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวค่ะวันที่ 28 สิงหาคมนะคะ เวลาไทยค่ะ 11 โมงเช้านะคะ ก็จะมีการปล่อย MV พร้อมกับเพลงใหม่ค่ะ โอ้ตื่นเต้นและดีใจมากๆจริงๆค่ะ ก็เอาข่าวนะคะ อัปเดตมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า